สวัสดีครับพี่น้องนะครับเมื่อนี้เฮากะ ย่างเข้ามานะครับมากินก๋วยเตี๋ยวโอ้ มาหน้าบ้านไอ้ตัวนี้ขนลุกครับพี่น้อง มาพอพญานาค สององค์อยู่นี่ครับ เดี๋ยวเฮามาไหว้ขอพรกันครับพี่น้อง บาท บรรยากาศยามแลงครับ เงาะ
มาไหว้มากราบเพิ่น
ฮะ
เพิ่นว่าศักดิ์สิทธิ์แรง
เอาไหม ขอพรตัว
เดี๋ยวเพิ่นเอาก่อน
อันนี้บ้านเพิ่นบ่บ้านไอ้เจ้านี่บ่ เขาอยู่นอนอยู่นี่บ่
อยู่ห้องนั้น
ขายเพียงแล้วก็อยู่นี่เนาะ
ขายเพลงอยู่พู้นห้องอัดอยู่มันเหลี่ยมแมบๆอยู่
โอเค
ข้างใน
มองให้นอนมื้อนี้บ่วะ
สิแม่นมันมีคอกไก่แล้วก็ห้องอัดเด้
บรรยากาศนะครับพี่น้องครับยืน ยืนท่าน มาน้ำมา น้ำมา
ไปเข้าทาง
จุดธูปนะ นี่
จักดอกวะ วันหนึ่ง
จุดได้ไหม มานอน <laughs> ดาดมือนะ
ไม่ใช่ฮ้อน หอนอีหลีไอ้
อะ
หอนอีหลี
เอาไหมเอาเอา
ไปจวด
ให้แช็ค
ไปจวดไป
น้องครับ อ่ะเดี๋ยวเข้าไว้
ได้ครับ
ครับพี่น้องครับอ่ะเราเดินทางกันต่อครับไป
เอา แล้วก็จบอยู่ที่เนี่ยเพราะมันจบแล้วก็เลย
<laughs> บ่ ไอ้จะตอบไป
ไปไปสัตว์ไป
ไปได้ครับ ไปข้างในไปแต่งหน้าแต่งตาบ่ท่านครับไป สาธุครับ
ปวดเอว คุณปวดเอว
เล่นแอลไลน์ดิ
บ่แม่น
เด้อ
แอวเทิงแอวเทิงมันเดียวไต
ว่าเล่นแอลไลน์ไหม
ก็ปวดแขนแหละ
อ่าเล่นแค่ไรอ่ะ เล่นแค่
บ่มันได้ยกนี่
เด้อ
อะไรนอนเต็งแขนนะวะ สามครับ
อ่าสวัสดีครับ สามทุ่ม ไป เห็นดิ
ถ่ายรูปกับพระจันทร์นี่นะ
ถ่ายอะไรนะ
มา
ปอดให้ เอางอถ่าย
ขอถ่ายน้ำมัน
สวัสดีครับ โอเคครับงอถ่ายไอ้น้ำเนี่ย
ค่ะ
ครับ
ได้ยังมาแต่ไกลๆผม
อ่ะ
เห็นแต่เพจนี่เพจนี่นี่
โอ้โอ้โอ้นี่นี่นี่มาใช่ไหม
ติดตามตลอด
เนาะ
มาถ่ายแม่เนี่ย
ครับ
หมอลำ
หนึ่งสอง
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ถ่ายแม่เนี่ยนี่
มามา
ถ่ายแม่ในสองคนแม่ให้มาแต่ไกลค่ะ เอาไปไปได้แม่กระดังรถมาหา
ตอนนี้เขาอยู่หน้างานครับพี่น้องครับ
ถ่ายกันลูกชายท้าที่ตายตำเลย
นี่ครับมาพอไอเพิ่นกำลังกุ้มงานอยู่
อืมขอบคุณ
ไป ใช่ มาหอดจอดถึงครับมาพี่มาพี่ ข้างหลัง บรรยากาศหน้างานครับผม
เดี๋ยวหาคอนเทนต์ เดี๋ยวหาคอนเทนต์
ว่าท่านเบิดอยู่ติแก้วนี่ป๊าด
พอพอ พอพอพอมา ห่วยเฮ้ยโอเค เล็กน้อย
คิดเด้อ
เอาพอ พอ พ่อแม่งว่ะ มาคุย
ไป ไปเอาเขือไว้ไหนก็ อาทิตย์
พิษาตายตำจน
แอน ใต้สูงแล้วตอนนี้
เขาจะไปรับยาสูบเขาจะไปถ่ายรูปคุย
อยู่อยู่ ไม่ได้เลย ใช่ ผมเป็นใครเดียว
ไป
ได้ได้ไปเดี๋ยวผม
ไปเดี๋ยวฮะ ฮะ เออโอเคได้ขอบคุณได้ ไปพี่น้องครับเดี๋ยวเราไปหลังหานกันครับ ไป บรรยากาศ ข้างห้านครับ เอาป๋าสวัสดีครับ สวัสดีครับป๋า
สวัสดีครับ
<laughs> บ่ไปยังดอกสูบยาสิ
กูนานๆดูทีเว้ย
<laughs> ว่า ไปพี่น้องขอล้างหานกัน บรรยากาศ อาคลิปนี้ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ได้แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวขอไปขอไปแต่งตัวครับปาดเวทีบักจังอลังการครับมื้อนี้ สวัสดีครับ